เอาละครับ ตอนนี้ทุกท่านก็อยู่ในรายการ Black Blue Shooter or Not ที วี Channel นะฮะ อยู่กับผม Black Blue Shooter หรือบัวพัฒน์นั่นเองนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการโหลดหรือลง mod Too Many Item ของ Minecraft นะฮะ เวอร์ชันไหนก็ตามนะ เอ้ยไม่ใช่ วันนี้ผมจะมาลงแบบของเวอร์ชันเอ่อ เวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่จุดเจ็ด เหมือนเดิมนะฮะ วิธีแรกของท่านนะฮะ เราก็ต้อง mod Too Many Item เนี่ย ผมจะขอบอกไว้เลยว่า มันเป็น mod สำคัญสำหรับคนที่เล่น Minecraft นะฮะ คนที่เล่น Minecraft ต้องรู้จักนะฮะ mod Too Many Item นะฮะ เวอร์ชันไหนก็ตามนะ มันจะมีของไม่เหมือนกันนะฮะ เวอร์ชันที่เก่ากว่าก็จะมีของที่เก่าและไม่ทันสมัยนะฮะ แต่ว่าเวอร์ชันใหม่ๆ หรืออย่างเช่น หนึ่งจุดแปดจุดหนึ่ง นะ เป็นแบบ Bedrock นะ มันก็จะมีของอย่างพวกอะไรอย่างนี้ขึ้นมาเรื่อยๆนะ อัปเดตนะ เรียกง่ายๆว่าอัปเดตนะฮะ Too Many Item ก็เป็นโปรแกรมหนึ่งนะฮะ Too Many Item นะ ก็น่าจะเป็น ไม่ เออ เรียกว่าไม่ใช่โปรแกรมนะฮะ แต่เป็น mod สำหรับใช้ใน Minecraft นะฮะ ซึ่ง mod Too Many Item เนี่ย มันก็จะเป็น mod สำหรับใช้ใน Minecraft ซึ่งเราควรรู้กันไว้ว่ามันสำคัญครับผม สามารถปรับเวลา ปรับว่าเราอยู่โหมดไหน Adventure Adventure Mode Survival Mode Game Mode นะ มีเต็มไปหมดเลยครับ ก็มีของให้เราเลือกนะ ของใน Minecraft มันจะมีหมดเลยนะ แล้วแต่เวอร์ชันไหนนะ อ่ะ วันนี้ผมจะมาสอนเวอร์ชันเอ่อ หนึ่งจุดสี่จุดเจ็ด นะฮะ ก็ต้องไปตามกระแสนะฮะ โอเค งั้นเราวิธีแรกก่อนเหมือนเราเหมือนเดิมนะฮะ เราต้องเข้าไปใน Start แล้วก็เข้าไปในอินเทอร์เน็ตของท่านนะฮะ อืมพอนะครับ เมื่อท่านเข้ามาในเน็ต หรืออินเทอร์เน็ตของท่านแล้วท่านก็เข้ามาใน ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล เช่นเดิมนะฮะ ถ้าถ้าใครไม่มีก็พิมพ์เลยแม่งเลยนะฮะ โอเคครับ เหมือนเดิมครับผม ในกรณีนี้นะฮะ มันเป็นแบบ mod ใช่ไหมฮะ ท่านก็เขียนเข้าไป ท่านก็พิมพ์เข้าไปในนั้นว่า โหลด ก็ต่อด้วยคำว่า mod นะฮะ ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้ mod mod แล้วก็ โอ้ขออภัยนะฮะ to แล้วก็ต่อด้วย too many item แบบนี้นะ too too many items หนึ่งจุดสี่จุดเจ็ด นะครับผม เวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่จุดเจ็ด นะฮะ แล้วก็กดอันแรกครับผม อันนี้แหละผมแน่นอนว่ามันใช้ได้จริงๆครับผม ดูไปดูตามไปเรื่อยๆนะฮะ หน้าเว็บนี้เป็นภาษาอังกฤษ เมื่อเราได้มันก็จะโผล่เป็นหน้าแบบนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็เลื่อนๆลงมาด้านล่างหน่อย มันก็จะเขียนว่า mod too many item หนึ่งจุดหนึ่งจุดสี่จุดเจ็ด mod minecraft หนึ่งจุดสี่จุดเจ็ด นะฮะ แล้วมันก็จะเขียนภาษาอังกฤษนะ ผมก็อ่านไม่ออกนะฮะ ในนี้จะมีวิธีอยู่นะ เป็นภาษาอังกฤษ ไม่ต้องไปดูมันครับ เราก็ หัดๆไปนะฮะ ดูนะค้นคว้าไปนะฮะ เราถึงจะรู้ นี่ก็จะเป็น รูปร่างหน้าตาของ mod too many item ของเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่จุดเจ็ด นะฮะ ของแบบแบบไหนไม่ทราบนะ แต่รู้ว่าที่เห็นนี่มันไม่เหมือน Minecraft ที่ธรรมดา ก็คือเขาใช้ Texture Pack นะ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการลง Texture Pack ทีหลังนะฮะ ว่าวิธีการลงนะมันลงยังไงนะฮะ ทำยังไงลงยังไงนะ ผมจะมาสอนทีหลังนะฮะ แล้วแต่นะว่าจะว่าง นี่ฮะ ลงมาเรื่อยๆ โอ้เหี้ยอะไรเนี่ย ลงมาเรื่อยๆ ก็จะมีเขียนว่าดาวน์โหลด mod แล้วก็จะมีเนี่ยช่องนี้ Too Many Item สองพันสิบสาม แล้วก็มีเว้นเนี่ย แล้วก็ คลิกเข้าไปเลยฮะ แค่นี้นะมันก็จะกำลังโหลดอยู่นะ อันนี้ของเน็ตบุ๊กนะฮะ มันจะโหลดไม่เหมือนกับคอมพิวเตอร์ธรรมดาของของท่านนะ และมันก็จะได้นี่ไฟล์นี้มานะฮะ แล้วท่านก็ เมื่อได้ไฟล์นี้มานะฮะ ท่านก็พับมันลงก่อนนะฮะ แล้วหาไฟล์ที่ท่านจะลงมันนะฮะ หาไฟล์ที่ท่านจะลงมัน ผมขอนำไฟล์นี้ลงนะ และท่านก็เปิดไอ้นี่ขึ้นเลยนะฮะ เสร็จแล้ว เมื่อท่านเปิดอันนี้ขึ้นมาใช่ไหมฮะ ท่านก็กดกดครั้งหนึ่งแล้วก็ลากใส่เข้าไปในนี้นะ มันก็จะได้นี่ฮะ เป็นแบบนี้ ซึ่ง มันก็ได้เป็นแบบมัดแบบนี้นะฮะ ครับผม ซึ่งเมื่อได้แล้วนะฮะ คุณก็ท่านก็ คลิกขวาแล้วก็ extract ไฟล์เลยนะฮะ หรือแตกไฟล์นั่นเองนะฮะ รอแป๊บเดียว เมื่อเราแตกไฟล์นะฮะ แล้วก็ enter ไปเลยนะฮะ ไฟล์ใดก็ตามนะ นะครับ เมื่อเราแตกไฟล์ก็จะได้ mod อันนี้มันก็จะได้เป็นโฟลเดอร์นะฮะ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะฮะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ ก็บางคนอย่างงงนะฮะ ง่ายๆครับผม อย่างงง ตามสบายชิวๆครับผม ท่านต้องปรับเป็น แบบนี้ครับ โหมดแบบนี้มันจะสามารถง่ายขึ้นสำหรับการทำนะ เมื่อท่านได้นะฮะ ท่านก็พับอันนี้ลงและท่านก็เข้าไปใน App Data ของท่านนะฮะ โดยการเข้าไปแบบนี้ แล้วก็คลิก Run นะ ถ้าใครไม่มีมันจะมีช่อง Search อยู่นะ แล้วพิมพ์เข้าไปว่า นี่ เปอร์เซ็นต์ app data แล้วก็ต่อด้วยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็โอเคไปนะฮะ แล้วแต่นะ โอเคไป แล้วเมื่อแล้วก็หาคำว่า minecraft นะฮะ คนจะรู้ว่าอันแรกนะฮะ แล้วก็คลิกอันแรกไปเลยนะฮะ มันก็จะมีไฟล์ขึ้นมาแบบนี้นะฮะ นี่ อันนี้อย่าไปเกี่ยวมันนะ minecraft single อะไรนะ แล้วหาคำว่า bin ครับผม bin เนี่ย แล้วก็หานะ bin อ่ะ นี่คำนี้อ่ะผมเจอนะ แล้วสามารถดูไฟล์มันได้เลยว่ามันมีกี่ไฟล์เท่าไหร่ครับ นะ ไฟล์มันก็คือ เนี่ยไฟล์หรือไซส์นะ ขนาดไซส์ของมันนะว่ามันใหญ่ขนาดไหนนะ มันมีขนาด เจ็ด เจ็ดจุดห้าสอง เอ็ม บี นะฮะ หรือ เมกนั่นเองนะฮะ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะ แล้วเราจะเห็นคำว่า minecraft นะฮะ ที่จริงมันคือ minecraft dot jar นะฮะ แล้วก็มันคือ jar ไฟล์นะฮะ แล้วก็คลิกขวาใส่มันนะ ไอตัวนี้นะ minecraft นะ แล้วต่อด้วย open with นะฮะ แล้วก็ WinRAR นะฮะ ครับผม เมื่อคลิก WinRAR ได้นะฮะ มันก็จะได้ไอตัวนี้ขึ้นมาใช่ไหมฮะ คือมันเป็นตัวไฟล์ของ มันเป็นตัวไฟล์ของ Minecraft เลยนะฮะ เป็นตัวเด่นเลยนะฮะ ท่านก็เอา Too many item ที่ท่านแตกไฟล์มานะฮะ ซึ่งได้แตกมานะ ก็มา มาด้านบนใช่ไหมฮะ ท่านก็ละ เอ้ย ไม่ใช่ไหม ท่านก็ท่านก็ทำมันมาแบบนี้เรื่อยๆนะฮะ ทำมาเรื่อยๆ ทำมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆแบบนี้นะ เมื่อได้ ท่านก็เอาตัวไหนก็ได้นะ แล้วก็ลากใส่อันนี้ฮะ กด enter ไปนะ ลงอีกก็ได้นะ โอเค เมื่อเรา enter ไปแล้วก็หานะฮะ ว่ามันใช่ไฟล์ที่มันเขียนตัวแรกไหมว่า นี่ จี เอ็ม ไอ อันนี้เราดูก่อนครับ ว่ามันจะใช่หรือเปล่า จี เอ็ม ไอ จี เอ็ม ไอ ใช่ครับผม ถ้าใช่แสดงว่ามันใช่ไหมครับ จริงๆ มันใช่สิ่งที่เราโหลดจริงๆนะ แล้วก็ปิดไปนะฮะ แล้วเราก็เข้าอันนี้ของผมมันซ่อนอยู่ในไดดีนะ ซ่อนอยู่ในไดดีนะครับผม แล้วก็ผมซ่อนไว้หลายที่ แล้วมันก็จะมีตัวเกมอยู่ตรงนี้นะ โอเค ผมก็จะเข้าเลยนะ กลัวไฟเสียว่ะ แต่ยังไงผมก็มั่นใจว่ามันต้องได้ครับผม มาแบบนี้มันก็จะได้เป็น Minecraft Launcher แบบนี้นะฮะ by Angel Kaido นะ คนสร้างไหมเอ้ยไม่ใช่ไหมสร้าง Minecraft ก็ Notch ไงอะอ่ะแล้วก็กด Enter Game ไป โมจังนะฮะนี่อ่ะโมจัง มันก็จะโผล่เป็นแบบนี้นะฮะมันก็จะโผล่เป็นแบบนี้ แล้วท่านก็เข้าไปเลยนะฮะ เข้าไปเลยนะแล้วก็เข้าไปเลย โหมดของผมอยู่ไหนวะ โหแหลกปะ แหลกมาก สร้างโลกใหม่แม่งไปเลยอะ มันกำลังแปลงไฟล์ฉาก ขอโทษที่เสียเวลานะฮะ เมื่อกี้มันแหลกจริงๆฮะ แหลกโคตร เพราะว่ามันอัดคลิปยากนะฮะ มันก็เลยแหลก ขออภัยจริงๆนะฮะ โอ้โห เวลาสร้างโลกใหม่แย่มาจากขนาดนี้นะ ฮะ เมื่อได้เป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ มันก็ ท่านก็ กด E นะฮะ กด E โอ้ช้าจังวะ กด E ไปนะฮะ เมื่อท่าน กด E ได้มันก็จะโผล่เป็นแบบนี้มานะฮะ Too many item เนี่ย เออ มันก็จะได้ Too many item มาอย่างสวยสดงามนะฮะ ผมก็ มันก็ได้นะ ของใครไม่ได้ก็ลองไปค้นคว้าเอาเองนะ ผมก็ไม่รู้จะหมดปัญญาแล้วแหละตอนนี้ มีคนมาสอนให้ดูสักนิดหน่อย พยายามสุดแล้วนั่นน่ะครับ ก็มันก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็เป็นการโหลด mod too many item นะ ซึ่งผมเล่าไปแล้วนะ ถ้าใครอยากรู้ก็ไป search ในเน็ตซะ จะได้รู้เลยว่า too many item เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงนะครับผม ผมก็อธิบายได้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ เจอกัน เจอกันนะฮะ ใหม่เลยนะฮะ อันนี้ผมแค่สอนเฉย